สวัสดีค่ะ เรามาพบกันในช่องเมียช่างพาทำ by น้ำค้างนะคะ วันนี้เมียช่างจะพามาดูค่ะว่าวาล์วมันมีเสียงลมรั่วนะคะ มีวาล์วรั่วเนาะวันนี้มากันแบบเสียงดังๆ เพราะว่าช่างทองกำลังปั๊มลมตัวนี้นะคะ เดี๋ยวพอมันตัดแล้วมันจะมีลมรั่วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาหาจุดรั่วกันค่ะ ว่าเขาอยู่ตรงไหนนะคะ จุดที่รั่วนะ ตัวนี้ค่ะ เดี๋ยวรอให้ลมมันตัดแล้วมันก็หยุด พอมอเตอร์หยุดเราจะได้ยินเสียง รั่วของวาล์วนะคะ รั่วจุดไหนเดี๋ยวเรามาหากันค่ะ จุดนี้เมียช่างยังไม่เคยทำคลิปเลยนะคะ รั่วจุดนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะแก้ปัญหาได้ไหมนะคะ จุดที่รั่วนะ มาดูกันเลยค่ะ ตัวนี้เป็นปั๊มลมโรตารี่3แรงนะคะ ซึ่งเมียช่างเปิดคลิป เพราะว่าจะให้เห็นเลยนะคะ ว่าตอนนี้มอเตอร์ทำงานอยู่ แต่มีรอยรั่ว มีลมรั่วออก จากวาล์วนะคะ เดี๋ยวมาดูกันว่าอยู่ตรงไหน แล้วก็จะเช็คยังไงเนาะ เดี๋ยวรอให้ปั๊มลมมันตัดก่อนนะคะ ปั๊มลมตัดแล้วค่ะ เรามาหากันได้ยินไหม ได้ยินเสียงไหมเอ่ย มันก็จุดหลักๆเลยจะมีตรงนี้นะคะ เนาะที่ไมค์จี้อยู่เห็นไหมคะ แล้วก็จุดนี้นะคะ แล้วก็จุดนี้ แต่ไม่ใช่ค่ะเนาะ เอาไปใกล้ๆแล้วไม่ใช่ เสียงมันแว่วๆอยู่ข้างล่างค่ะ นี่ค่ะ ได้ยินไหม และนั่นคือมือช่างทองนะคะ เดี๋ยวช่างทองจะเอาน้ำยานะคะ ซันไลต์นะคะ มาใส่แล้วถ้าลมมันออกตรงไหน มันก็จะมีฟองเห็นไหมคะ เห็นไหมเอ่ย มันจะสู้มือช่างทองหมดเลยเนาะ ก็คือวาล์วที่ปล่อยน้ำทิ้งข้างล่างนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะมาถอดวาล์วตัวนี้ดูกันค่ะเนาะ แล้วก็จะมาเช็ควาล์วแล้วก็ปล่อยน้ำนะคะ ได้ยินเสียงไหมเอ่ย เนาะ มาดูกันเลยค่ะ ช่างทองถอดให้ดูเลยเนาะ ช่างทองก็จะถอดเลยนะคะทำการถอดเลย ขั้นตอน เมื่อกี้เสียงลมออกนะคะ เราต้องปล่อยลมออกให้หมดถังก่อนนะคะ ก่อนที่เราจะถอดวาล์วนะคะ ไม่ว่าจะถอดวาล์วตัวไหนก็ต้องปล่อยลมออกให้หมดนะคะ กล้องมันมัวเมียช่างขอเช็ดหน้าจอแป๊บหนึ่งนะคะ คลิปนี้เมย์ช่างก็ต้องขออภัยเสียงรบกวนเหมือนเดิมเลยค่ะ เพราะว่าร้านเมียช่างเปิดอยู่ริมถนนนะคะ ก็จะมีเสียงรถรบกวนตลอดเวลาเลยสำหรับคลิปพันมอเตอร์ คลิปเช็ควาล์วคลิปเปลี่ยนซีลนะคะ เปลี่ยนลูกปืน เมียช่างทำคลิปไว้แล้วนะคะ ก็ติดตามรับชมได้เลยนะ นะคะ ค่อยๆเคาะนะคะ ก็คือหมุนนะคะ เห็นไหมคะ เขาจะมีแกนหรือมีสลักอยู่นะ เห็นไหมคะ ที่มือช่างทองนะ ทำไมกล้องเมียช่างมัวจังเลยอะนะคะ พี่ทองอย่าพึ่งนะ ขอเช็ดกล้องแป๊บนึงขอโทษด้วยนะคะ โอเค โอเคค่ะ เราก็จะมีขวดน้ำแล้วก็มีกรวยนะคะ เพื่อลอง ขั้นตอนนี้ให้ระวังด้วยนะคะ ถ้าไม่เคยปล่อยน้ำเลย น้ำจะพุ่งออกมาแรงมากนะคะ เดี๋ยวมาดูกัน แสดงว่าไม่มีน้ำเลยนะคะเนาะ เพราะว่าถ้ามีน้ำอ่ะมันจะต้อง นี่คือวาล์วค่ะ มันจะต้องพุ่งออกมาแล้วนะคะเนาะเราหมุนจนสุดเลยก็ไม่มีน้ำออกมา เดี๋ยวเราจะ ขยับถังนะคะ ก็จะมีน้ำออกมาบ้างเล็กน้อยนะคะ แต่เดี๋ยวเราจะมาดูว่าช่างทองจะแก้ปัญหายังไงนะคะ กับวาล์วที่มันมีลมรั่วออกทางนี้เนาะ ตอนนี้กำลังทำความสะอาดอยู่นะคะ ซึ่งถ้าใครที่ไม่เคยปล่อยน้ำเลยก็ปล่อยได้นะคะ ก็หมุนเหมือนที่เมียช่างหมุนเลย แสดงว่า FC เพิ่งปล่อยน้ำมานะคะ เนาะเจ้าของอะค่ะ เจ้าของที่เป็นเจ้าของถังลมนะคะ ก็ต้องขอบพระคุณด้วยนะคะ มาจากบางปูค่ะ อยู่ใกล้ๆเมียช่างนี่แหละ เราหมุนแค่ครึ่งอะค่ะ ครึ่งของวาล์วอะน้ำก็จะออกมาแล้วค่ะ แต่ตัวนี้ ไม่มีเลย แต่ว่ามันรั่วนะคะ มีลมรั่ว ออกจากวาล์ว
ตอนที่เราหมุนเข้าไปมันอาจจะมีเศษอะไร
แล้วเดี๋ยวเรา ทำความสะอาดถอดออกมาเมื่อกี้ทำความสะอาดเหมือนช่างทองเลยค่ะ เอาเช็ดชู่เช็ด แค่นั้นเองค่ะ แล้วเราก็หมุนเข้าเหมือนเดิมแล้วเดี๋ยวเรามาปั๊มลมดูกันว่าจะ หายไหมนะคะ ช่างทองบอกว่าตอนนี้สันนิษฐานไว้ว่า ตอนที่ลูกค้าปล่อยน้ำออกแล้วหมุนเข้าไม่ได้ทำความสะอาดวาล์วนะคะ ไม่ได้เช็ดทำให้มันมีฝุ่นหรือว่ามีเม็ดทรายเม็ดดินนะคะ ติดอยู่ตรงเกลียวนะคะทำให้มีลมรั่วออกมาเนาะ เดี๋ยวเราก็มาเริ่มปั๊มลมเลยค่ะ ปั๊มใหม่ จนกว่าเขาจะตัดนะคะ ก็รอสักพักหนึ่งนะคะ เพราะว่าอีกเดี๋ยวเรามาดูค่ะว่ามันจะตัดไหมนะคะ ตัดแล้วลมจะยังรั่วอยู่ไหมนะคะรั่วเหมือนที่ได้ยินเมื่อกี้นี้ไหมนะคะ ตอนต้นคลิปเนาะ เรามาดูกันเลยค่ะ จากที่เมียช่างเห็นการปั๊มลมแรงอัดลมถือว่าดีเยี่ยมเลยนะคะ เพราะว่าเข็มได้ขึ้นไปเร็วมาก เพราะว่าช่างทองได้ พันมอเตอร์ใหม่ค่ะ ตัวนี้ได้โมมอเตอร์ให้ลูกค้าด้วยนะคะ นี่เป็นขดลวดที่ช่างทองพันใหม่ทั้งหมดเลยนะคะ เนาะนี่คือตัวมอเตอร์ปั๊มลมโรตารี่ แล้วเราก็ได้เปลี่ยนประเก็นด้านบนด้วยนะคะเนาะก็มีคลิปนะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับการซ่อมมอเตอร์ปั๊มลมตัวนี้นะคะ แล้วก็ถ้าใครมีมอเตอร์ ตัวนี้นะคะ ก็สามารถถอดแต่เสื้อมอเตอร์แล้วส่งมาให้เมียช่างได้นะคะ เดี๋ยวเมียช่างจะแปะช่องทางการติดต่อไว้ให้นะคะ มีลูกค้าส่งแต่เสื้อมาหลายจังหวัดแล้วนะคะ แล้วก็ส่งกลับไปก็สามารถใส่ได้เลย ซึ่งถอดน็อตแค่4ตัวนะคะ ก็สามารถส่งเป็นตัวมอเตอร์มาได้เลย พร้อมกับ capacitor เมียช่างจะเช็คให้ ถ้าเสียก็จะเปลี่ยนให้ ถ้าไม่เสียก็เอากลับเหมือนเดิม ลูกค้าก็ไปใส่แบบเดิมได้เลยนะคะ ตัดแล้วค่ะ
เราก็จะเอาน้ำใส่ภาชนะใส่
ช่างทองบอกว่าเราจะเอาน้ำใส่ภาชนะใสแบบนี้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ ตัดแล้วค่ะ เดี๋ยวก่อนนะคะ เดี๋ยวมีช่างจะถอดไมค์เพื่อจะได้ยินเสียง ตอนนี้ไม่ได้ยินเสียงแล้วนะคะ นี่เห็นไมค์ไหมคะ ไปจิ้มตรงที่วาล์วไม่ได้ยินแล้วนะ ตอนนี้ไม่ได้ยินแล้ว ก็ วิธีนี้ เดี๋ยวเมียช่างจะอธิบายว่าช่างทองทำอย่างนี้เพื่ออะไร สังเกตไปก่อนนะคะ ประมาณ2วิ เกิดอะไรขึ้นคะ เห็นอะไรไหม ไม่เห็นก็แสดงว่าไม่รั่วค่ะ ง่ายไหม เนาะ เอาน้ำใส่ภาชนะใสนะคะ แล้วก็ ช่างทองจุ่มเข้าไปอีกค่ะ เห็นไหมคะวาล์วแล้วนี่ค่ะ ถ้ามันรั่ว มันจะมีฟองอากาศปุ๊ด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  แต่นี่ไม่มีก็แสดงว่าโอเคค่ะ ไม่รั่วเนาะ นี่คือเป็นการเช็ควาล์วให้เห็นแบบจะๆเลยนะคะ แล้วก็เสียง อีกอย่างหนึ่งก็คือเสียง
ถ้าใครไม่มีตัวนี้ก็เอาพวกถุงแกงร้อนอะไรพวกนี้ก็ได้
ถ้าใครไม่มีก็ เป็นขวดน้ำก็ได้ค่ะ ตัดขวดน้ำก็ได้ แต่เดี๋ยวนี้ช่างทองทำเป็นกรวย ซึ่งกรวยก็มีอยู่ที่ร้านนะคะเนาะ ของที่เราหาได้เนี่ย ขวดน้ำใสๆแบบเนี้ย
เล็กๆนะ
ค่ะ ขวดเล็กๆก็ได้ค่ะ ซึ่งอะไรที่เรามองเห็นนะคะเนี่ย ก็จะเช็คได้แล้วว่าเขารั่วไหมนะคะ จากเสียงก็ได้เนาะ แต่บางทีอ่ะ ถ้ารั่วจุดเล็กๆนะคะ เราจะไม่ได้ยินเสียงนะ ถ้าเขารั่วจุดเล็กๆเนาะ ซึ่งวันเนี้ยมาบอกแบบ จับมือทำเลยนะคะ ซึ่งมันง่ายมากเลยง่ายสุดๆ แค่เราหมุนวาล์วออกมาแล้วก็ใช้เช็ดชู่ทำความสะอาดตามคลิปนะคะ ง่ายมากๆค่ะ ซึ่งคลิปนี้ มันก็เป็นผลเสียทำให้ลามไปถึงมอเตอร์ได้นะคะ ถ้าเราไม่เช็คเนาะซึ่งถ้า FC เป็นคนที่ใช้ปั๊มลมต้องสังเกตนะคะ ถ้าเสียงเปลี่ยนหรือมีเสียงลมรั่วให้เราเช็คเลยนะคะ ไม่ว่าจะรั่วตรงไหนก็แล้วแต่ เดี๋ยวเมียช่างจะบอก วาล์วจุดนี้ คือหัวใจสำคัญของปั๊มลมโรตารี่เลยนะคะ ไม่ว่าเขาจะรั่วจุดนี้ จุดนี้นะคะรั่วออกทางไหนก็แล้วแต่ ให้มาล้างวาล์วตัวนี้ ให้มาเช็ควาล์วตัวนี้ เป็นที่ตัวนี้ตัวเดียวนะคะเนาะสำหรับคลิปล้างวาล์วเช็ควาล์วเมียช่างก็ทำคลิปไว้แล้วนะคะ แล้วก็มียอดดูเยอะพอสมควรค่ะ ไปติดตามรับชมได้เลยนะคะ วิธีปรับแรงดันก็มีนะคะ เนาะเดี๋ยวเมียช่างจะแปะไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะสำหรับการซ่อมมอเตอร์ปั๊มลมโรตารี่ตัวนี้ ซึ่งมีมากกว่า 50 คลิปเนาะ เข้าไปรับชมได้นะคะ มีการแก้ปัญหาทั้งตัวเลยนะคะปั๊มทั้งตัวเลยนะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ ก็อย่าลืมนะคะสำคัญมากๆเลยก็คือกดแชร์ให้เมียช่างด้วยนะคะ กดติดตามกดกระดิ่ง จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆค่ะ เมียช่างมีคลิปลงวันละ 3 คลิปเลยนะคะ ติดตามรับชมได้เลยค่ะ สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ อย่าลืมดูแลสุขภาพด้วยนะคะ